ธรรมัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักเหตุ เช่นรู้จักว่าสิ่งนี้เป็นเหตุของความทุกข์ สิ่งนี้เป็นเหตุของความสุข ก็ได้แก่คนที่ศึกษามาดีแล้ว แล้วก็มีปัญญาใคร่ครวญ ถ้าสิ่งใดที่เป็นเหตุของความสุขท่านทำอย่างนั้น สิ่งใดที่เป็นเหตุของความทุกข์ท่านหลีกเลี่ยง อันนี้ผมจะอธิบายมากไม่กวนใจเปล่าๆเพราะว่าความรู้ของพวกเรานี่เกิน เกินกว่าที่จะไม่สอนกันแบบง่ายๆแบบนี้ ถ้าท่านอยู่ที่นี่ฟังกันมาแล้วตลอดกาล ไม่รู้อะไรเป็นเหตุของความสุข ไม่รู้อะไรเป็นเหตุของความทุกข์ ก็จงก้มหน้าก้มตาตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าข้าพเจ้าตายคราวนี้ ข้าพเจ้าขออยู่ในอเวจีมหานรก อย่างนั้นนั่นแหละมันเป็นการสมควรแก่ท่าน